4 ตัว กิโลละ100 บาท
ขายบ้างเอาไว้ทำพันธุ์บ้าง
ชื่อพัทราพร ทาเกต ชื่อเล่นชื่อเฟิร์น อายุ 16 ปี ตอนนี้เลี้ยงกบ 3 บ่อ ประมาณ 1,000 ตัว พ่อพันธุ์ 5 ตัว แม่พันธุ์ 5 ตัวค่ะ
เปิ่นเป็นเด็กกลุ่มเปราะบางที่เราได้ดูแลเขาไม่ได้เรียน
พอมันมาไม่สบายปุ๊บแล้วก็มันก็โอ้โหนึกว่าจะตายเสียแล้วเห็นหลานนี่น้ำตาร่วงเลย
พอเรามาเยี่ยมเขาปกติเราก็เสนอเขาว่าเอ้ยเนี่ยมันมีโครงการน้องเขาก็สนใจ เราก็เลยสนับสนุนเขาในส่วนของบ่อเลี้ยงกบครับได้ให้ช่างมาทำแล้วก็ได้มา2 บ่อ
ทำคอกแล้วก็เอาผสมพันธุ์
ตื่นเช้ามา7 โมง 8 โมงอ่ะ มาช่วยปู่ทำล้างบ่อ เอาแปรงถูไว้ทั่วบ่อ ถ้าไม่ล้างมันจะเหม็นแล้วก็ตกกระปรกใส่น้ำในบ่อให้อาหาร ช่วงเย็นๆก็มาช่วยให้อาหารอีกที
หลานมันเปิดให้ดูบอกสิบอกให้ปู่ดูสิว่าจะเลี้ยงกบเนี่ยไอช่องไหนมันจะดี
ซึ่งน้องเฟิร์นเป็นคนเงียบเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยอยู่แล้วบริบทเขาเป็นแบบนั้นนะครับแล้วพอเรามีกิจกรรมที่เข้ามาในความเปลี่ยนแปลงคือสัมพันธ์สภาพในครอบครัวมันดีขึ้นเขาได้พูดคุยกันได้ใกล้ชิดกันมีการสื่อสารกันอะไรเงี้ยครับ
พักก่อนนะมันแย่มันโอ้โหเครียดเพราะมันไม่สบายอ่ะพอได้โครงการนี้มาช่วยดูดีขึ้นเยอะธรรมดาเนี่ยบางทีเขารับจ้างอะไรเงี้ยไม่เคยไปเลยนะนึกยังไงพอมันเดี๋ยวนี้มันรู้สึกไปเขาบ้างอะไรบ้างทำนิดนิดทำนิดหน่อยก็ยังดี
ไปโรยฟางค่ะ เราก็ต้องการเงินเหมือนกัน ก็เลยไปฟางมัดหนึ่งก็13 บาท ทำกัน 6 คน 7 คน ก็ร้านค้าที่อยู่หน้าปากซอยนะคะเขาก็คอยมาถามตลอดว่าตัวมันโตหรือยัง เขาจะขอซื้อไปทำ เมนู ให้ ลูกค้ากิน
ถ้ามันขายสักงวดหนึ่งนะ เราก็ ทำคอกเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยกะว่าจะต่ออีก 2-3 บ่อสัก2 บ่อเนี่ยขยายบ่อหน่อยกะว่าปีใหม่เนี่ย ต้องได้ มันก็ดีนะเพราะว่ามันก็มีเงินเพิ่มขึ้นนะ เราได้อย่างหนึ่งก็เลี้ยงงัวบ้าง เลี้ยงกบบ้าง มันก็ช่วยกันเพราะเราอายุมากแล้วอะ ใช่ไหมเราจะอยู่ได้กี่วันไม่รู้แล้วก็สร้างสมให้ลูกให้หลานมันทำกันมันก็ไม่ต้องออกทำงานนอกบ้านไง ทำในบ้านเรามันก็ดีกว่า
มันช่วยสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวค่ะ